ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกันในรอบ 2 ปีค่ะ <laughs> อ่ะ ทุกคนค่ะนะคะครูจะเจอว่าพอเราเจอโจทย์อะในห้องเรียนนะคะ เด็กๆมักจะมีความคิดว่า เอ๊ะ แต่ละข้อมันคิดยังไงนะคะ ในครั้งนี้ครูจ๋าก็เลยจะมานำเสนอวิธีการวิเคราะห์โจทย์ให้กับพวกเราว่าเราจะมีวิธีการวิเคราะห์โจทย์แต่ละอย่างอย่างไร เริ่มจากโจทย์ข้อนี้กันเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของอนุภาคมูลฐานค่ะนะคะ ซึ่งอนุภาคมูลฐานก็จะอยู่ในเรื่องของสัญลักษณ์นิวเคลียร์นั่นเองทุกคน อ่านโจทย์กันอันดับแรกทำความเข้าใจกันค่ะ ถ้าไอโซโทปของธาตุชนิดหนึ่งมีประจุในนิวเคลียสเป็น 2 เท่าของคาร์บอน 12 อ่านให้จบก่อนเนาะ มีเลขมวลเป็น 2 เท่าของแมกนีเซียมค่ะ ไอโซโทปนี้จะมีอนุภาคมูลฐานอย่างละกี่อนุภาค อันดับแรกเลยตอบตัวเองให้ได้ อนุภาคมูลฐานคืออะไรลูก อนุภาคมูลฐานมันก็คือ P อะไรอีกคะ E N หรือโปรตอน อิเล็กตรอน และนิวตรอนนั่นเองค่ะนะคะ โดยเราจะต้องเริ่มคิดจากสิ่งที่โจทย์ให้เรามาลูก สิ่งที่โจทย์ให้เราก็คือคาร์บอน 12 ทุกคนคะ คาร์บอน 12 เอามาเขียนไว้นะคะ นี่คือ C 12 คาร์บอนเลขอะตอมของเขาไม่เปลี่ยนอยู่แล้วถูกไหม เลขอะตอมของเขาเป็น 6 จากนั้นลองวิเคราะห์จากสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของคาร์บอน มันก็จะได้เป็น P E และ N โปรตอนมาจากอะไรลูก โปรตอนมาจากเลขล่างหรือเลขอะตอม เมื่อเลขอะตอมเป็น 6 โปรตอนก็ต้องเป็น 6 จากนั้นค่ะ อิเล็กตรอนนะคะ ดูยังไงนะคะ โปรตอนจะเท่ากับอิเล็กตรอนในกรณีที่อะตอมเราเป็นกลาง สังเกตยังไงอะตอมเป็นกลางก็คือไม่มีอะไรคะ ไม่มีไอออนบวกหรือไอออนลบแสดงให้เห็นในนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ อะตอมของเราเป็นกลางทางไฟฟ้าและทุกคนนะคะ หนูก็จะได้ว่าโปรตอนเท่ากับอะไรเลย โปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอน และนิวตรอนมาจากไหนคะ นิวตรอนมันก็มาจากบนลบล่าง บนคือเลขมวลลบเลขอะตอม 12 ลบ 6 นะคะ มันคือ 6 นั่นเองจ้า เมื่อได้แบบนี้แล้ว จากนั้นมาดูอีกไอโซโทปหนึ่งค่ะนะคะ อีกไอโซโทปหนึ่งครูจะกำหนดให้เป็น x ละกัน เรายังไม่รู้ เขาบอกว่ามีประจุในนิวเคลียส ทุกคนคำนี้ค่ะ น่าสนใจ ประจุในนิวเคลียส หนูก็ต้องย้อนกลับไปดูว่า เอ๊ะ อะตอมของเราเนี่ยลูกนะคะมันมีอะไรอยู่ตรงกลางมันมีตัวของนิวเคลียสอยู่ตรงกลางถูกไหมแล้วนิวเคลียสของเรามีอะไรอยู่คะมีโปรตอนซึ่งโปรตอนประจุเป็นบวกไม่ได้มีโปรตอนอย่างเดียวนะทุกคนมันมีอะไรอีกคะมีนิวตรอนถูกไหมแต่บังเอิญว่านิวตรอนประจุเป็น0เพราะฉะนั้นได้แล้วค่ะนะคะว่าเอ๊ะไอ้ประจุในนิวเคลียสมันก็คือประจุอะไรนั่นเองลูกประจุบวกซึ่งประจุบวกคือเจ้าโปรตอนนั่นเองค่ะลูกนะคะประจุบวกคือ P นะ P คือโปรตอน ทีนี้เชื่อมโยงมาเพื่อที่จะหา โปรตอนอิเล็กตรอนและนิวตรอนของไอโซโทปของ X กันค่ะนะคะเขาบอกว่ามีประจุในนิวเคลียสเนี่ยเป็น2เท่าของคาร์บอน12ค่ะนะคะประจุในนิวเคลียสหมายถึงมีโปรตอนเป็น2เท่าถูกไหมโปรตอนเป็น2เท่าของคาร์บอนคาร์บอนเป็น6นะคะตัวนี้ก็ต้องเป็น12ใช่ไหมลูกอิเล็กตรอนเท่ากันค่ะเพราะว่าในโจทย์ไม่ได้พาดพิงหรือไม่ได้บอกถึงว่ามีการให้หรือการรับอิเล็กตรอนแต่อย่างใดนะคะต่อไปนิวตรอนนะคะคิดเหมือนเดิมคือ A ลบ Z ตอนนี้ A คืออะไรนะทุกคนนะคะ A เรายังไม่รู้แต่เรารู้ Z แล้วถูกไหมรู้โปรตอนเท่ากับรู้เลขอะตอมค่ะ Z เป็น 12 ส่วน A นะคะ A คือตัวบนนะคะโจทย์เขาบอกใบ้เราเหมือนกันเลขมวลเป็น2เท่าของแมกนีเซียม24แมกนีเซียม24ค่ะนะคะนี่คือเลขมวลของเขาดังนั้น2เท่าก็คือเอา2ไป คูณกับ24ได้เป็นเท่าไหร่คะลูก นะคะ12เอาขออภัยไม่ใช่12 2 24เป็น48ค่ะนะคะดังนั้นเกือบได้แล้วค่ะ n นะคะ n ก็คือ a ลบอะไรลูก a ลบ z a ลบ z ก็คือ48ลบ12คำตอบเป็น30เท่าไหร่คะ36นั่นเองจ้า โอเคนี่คือวิธีการคิดของข้อนี้ค่ะ